พลัสแคลเซียมด้วยนะครับคุณพิเชษครับ
ชมต่อครับ มวยคู่ที่2มวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟว์ เอาละครับเกี่ยวมาแล้วคืนด้วยซ้ายนี่ สับด้วยแข้งครับ เอาแข้งขวาคืนมาอีกครับมีหมัดเสริมครับ เพชรทรงพลเคยกำชัยไปแล้วหนึ่งครั้งครับ ขยับเดินเบียด โจเซฟซ้ายโดนคืนขวาหนักอ่ะ รู้สึกว่าซ้ายโจเซฟ
ไป โจเซฟต้องขยับเข้ามาแล้วนะครับ โจเซฟแดงโอ้แทงไปดอกหนึ่งหมัดมาแทงไปแทงมาเอาล็อกตีไปเพชรทรงพลโจเซฟตีมาเอาเท้าตัวแทงมาโอ้โหคนละดอกสองดอกเอาแถวดอกนี้แทงแล้วขายกรรมการเห็นเลยทีเดียวโจเซฟ
เคยแพ้ ขยับต่อยขวาครับเอาแข้งซ้าย ตัด ลูกนี้เพชรทรงพลมีปักด้วยศอกขวาครับ ซ้ายถึงซ้ายไม่เข้าครับ ซ้ายแบบว่าสะบัดสะบัดยังไม่แรงเท่าไหร่ครับแต่ว่าลูกนี้หูยลูกคืนครับ คืนแบบเนื้อเนื้อเน้นๆครับเพชรทรงพล
แม่ คู่นี้ต่อยกันดูดีตลอดเลยโจเซฟแดงนะครับสโลวาเกียน้ำเงินเพชรทรงพลนักมวยไทยแต่ว่าโจเซฟนี่อยู่ประเทศไทยรู้แล้วนะ เรื่องการกินการนอนการซ้อมนี่รู้หมดลูกศิษย์ของนี่รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะครับ
เพชรทรงพล เอาแล้วครับแข้งซ้ายไปแข้งขวาคืนมาอีก ซ้าย เพชรทรงพลบีบเกมครับกระชับพื้นที่ไปอีก มีอาวุธเยอะครับเพชรทรงพลวันนี้ มีทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งศอกลงล่างก่อนดีกว่า โจเซฟสะบัดขวาเท้าหน้า เพชรทรงพลรุกคืบใหญ่แล้วครับตอนนี้ เดินชวนทะเลาะไปเรื่อย
โอ้โหคู่นี้ต่อยกันมันเลยแหละ ดูดิเอ้าเทกระจาดแล้วเทเลย เอ้า
โอ้โหลูกนี้งัดล้มลงไปครับในช่วง หมดยกพอดี
ลูกศิษย์ของพนมทองศิษย์สวป เคยใช้บริการกันมาแล้วเมื่อ 19 ธันวาคมที่ผ่านมาครับที่อตก.แห่งนี้ครับ นี่เป็นนักมวยไทยชาวต่างชาติชาวสโลวาเกียอีกหนึ่งท่านแหละครับ ที่ฝีไม้ลายมือต้องบอกว่า แฟนมวยรู้จักเป็นอย่างดีครับ
ถือว่าอยู่ในระดับที่มาสร้างชื่อเสียงในเมืองไทยครับ วันนี้ เจอกับคู่ปรับเก่าครับเพชรทรงพลรวมมงเอาแล้วครับแข็งแรงแล้วเพชรทรงพลเบียดในล็อกสะพายแรง พาเข้าเชือก อาวุธไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับวันนี้โจเซฟ โดนแล้วอุ้ยโดนแทงขวาอีกแล้วครับ แม่มีโดนแทงแล้วมีอาการหยุดสะดุ้งให้เห็น
นั่นแหละครับกลางเวทีครับ มาตีกันต่อครับ โจเซฟสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือนั่นแหละครับแทททูบนเรือนร่างของเขาแหละครับรายนี้มาอยู่เมืองไทยนานหลายปีแล้วครับหมัดขวาตัดลำตัว เพชรทรงพลหรือว่ามงครับดันเข้าเชือกเนี่ยครับทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกออกมาผู้ชิยะโสธรครับ เอาละครับผ่านนาทีแรกแล้วครับยกที่4เนี่ยครับถึงตัวตลอดเลยครับทางด้านของเพชรทรงพลหรือว่ามงสิทธิ์พนมทองครับ มวยจากบุรีรัมย์นะครับนี่เป็นรุ่นน้องร่วมค่ายของปากกาเหล็กกิ่งซางเล็ก ปากกาเหล็กกิ่งซางเล็ก ยุคเริ่มต้นเนี่ยมาจากเนี่ยครับสิทธิ์พนมทองเนี่ยแหละครับ
แรงมากครับ อาวุธโดนไม่สะดุ้งไม่สะเทือน แทงเขาโอ้เอาแล้วครับลูกนี้มีย่นมีย่อครับแม่มีสายย่อนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรครับถึงตัวต่อเอาแล้วครับเอาแล้วครับ จะกลับมาสู่เกมได้หรือเปล่าครับโจเซฟ โอ้โหนี่ครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้เสียงเชียร์เสียงเฮเสียงฮาเริ่มมาอีกแล้วครับ
นั่นแหละครับอย่าเพิ่งด่วนสรุป อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับ นี่คือจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์นัดปฐมฤกษ์นัดเปิดสนามอาจารย์
โอ้โหเงียบไปแล้วนี่ทำไมมาหาอีกแล้วเอาเอ๊ะเอ๊ะของเข้าของเข้าของเข้าเอาคุณพิเชษ
โอ้โหนี่ครับ แข้งซ้ายฉายเป็นชุดก็มีแข้งขวาก็มีแทงเข่า ย่อไปเมื่อสักครู่นี้แม่เรียกว่าปลุกมาจากหลุมครับโจเซฟแข้งซ้ายซ้ายแล้วค่ะ
สุดๆไปเลยครับสุดๆไปเลยครับนั่นแหละครับเตะซ้ายแล้วคาครับอย่างที่พี่พิเชษเรียนไปนะครับแข้งขวา
โอ้โห
ซ้ายหน้าขวาหลังมาเลยครับคนละแข้งคนละทีโอ้โหเนี่ยครับ ปลุกผีมาจากหลุมอีกแล้วครับโอ้โหขวางหน้าตั้งแขนได้เข่าขวายัดเข้าไปเอาละครับหน้าจอทีวี
เอาโอ้โหโอ้โหหมดยกที่สี่
โอ้โหเรียกว่าในช่วงปลายยกที่4โจเซฟมีลูกฮึดขึ้นมาครับในช่วง1 นาทีครับปลายยกที่แล้ว ทำให้สถานการณ์ตอนนี้กลับมาลุ้นถึงดีกาครับ จากที่ทำท่าจะแย่อยู่แล้วนะครับ โจเซฟซ้ายต้องขยันกว่านี้ครับเอาว่าไงเอาละครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ โจเซฟ1 นาทีปลายยก4ทำให้เขาเกิดความมั่นใจครับ ไอมีความมั่นใจครับโจเซฟ เพชรทรงพลก็ไม่เข้าปีกลองเชิดในช่วงปลายยกสุดท้าย วัดใจกรรมการครับว่าจะออกข้างไหนครับแดงโจเซฟหรือว่าน้ำเงินเพชรทรง
ที่ดำเกิงมีศาสตร์แล้วก็ปิดท้ายที่พี่ตู่พงศักดิ์แม่นละม่อมนะครับรวมคะแนนแล้วไปทางไหนครับ นั่นแหละครับ ออกตรงกลางเลยครับขึ้นเหนือไปเชียงใหม่เลยขึ้นเหนือไปเชียงใหม่เสมอกันไปนะครับเจ้ากันไปครับคู่นี้เนี่ยครับ ไฟที่2ของทั้งคู่เลยครับ หลังจากที่ไฟที่ผ่านมา19ธันวาคมนะครับทางด้านของเพชรทรงพลพลิกชนะโจเซฟครับแต่ว่าวันนี้ช่วงท้ายๆปลายยกโจเซฟทำได้ดีครับ อ่ะ เป็นเพื่อนกันครับ หลังจาก